ที่เหลือ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
โอ้มันเป็นหูมันเตะเนาะ หูแบบไงเนาะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง
เจ็บจนน้ำตาจะไหลอ่ะ
นี่
มาถ้าก็ให้น่ะ
ปวดจนน้ำตาจะไหล
ให้เถอะ
น้องไอเดียปวดฟันนะครับ พี่น้องนะ
ที่เหลือเราหา
สามวันแล้วเนาะ วันนี้ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ไปกับเพื่อนบ่ลูก ไปกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนพาไปเนาะขณะที่เรียนนะ จนไม่มีนะสมาธิในการเรียนนะครับพี่น้องปวดอย่างหนักนะครับ แล้วทีนี้เนาะไปหาหมอนะหมอบอกว่า ไม่อยากจะถอนให้ นะเพราะว่าน้องไอเดียยังยังเล็กอยู่นะครับ แล้วทีนี้หมอให้อะไรรักษารากฟันมาลูก
ครับ
แต่ทำไงได้มันปวดเนาะ นี่ มา กลับมาจากโรงเรียนก็ยังไม่มีอารมณ์จะทำอะไรนะครับพี่น้องเนาะ เข้าใจความรู้สึกนะของ คนปวดฟันนะครับพี่น้องผมก็เคยปวดนะครับ
มา อาปะ เบิ้งเลย
ตอนนี้ทางแม่มาต่อยเนาะ ไป หายานะแก้ปวดฟันนะมาให้น้องไอเดีย นะครับ
เป็นอะไร
เออ
มาทำเฮียเขาเองนะช่องกระจกนะ
เนี่ยเอาดูนะ โอ้จะข้างกระต่ายสั่น มันเจ็บ
เฮียนะครับ
อืม
เอาแล้วก็เพิ่ง ไม่เอาที่ที่มองอยู่วะ หืม
อืม
อ่ะ รวมทีมก็ได้น้ำลายนะ
ถึงขั้นร้องไห้นะ เอฟ ซี
อืมยาความเถอะ นี่ ยังน้อยยังหีจ้ะ นี่เอาทำดีเอาได้ แม่ยังเอาหดผงชูรสผู้เสือ
อืมนี่
เอานอนเจ้าอยู่เสียก่อน
เป็นเลยไม่เอาอะไรบัสซัมลี่นะ
ทำดีในแง่เข้าไปเอาไม้จิ้มฟันแง่เข้าไป มันก็ขิวมันไม่ได้เป็นพิษหรือมันขิวซื่อ
ไหน
ๆมันยังไงดีบ่แบบนั้น นี่บ่ทำดีนะ
อืม
เบิ้ง มันเฮาติดแล้วบ่
เออ
น้ำตาตก
มันเลย
ฮะ
อืม
น้ำตาไหลเลย
โอ้นี่ติดบ่
ปวดฟันนะครับทุกท่าน
อ่ะ นิ่งไป ติดอีบ่
เออ
ติดบ่แนวแก้ไขกะ
กินยาพาราเด้อ
กินแล้วบ่ยาพารา
กินละ อุ้ย เอาทำมวยยังไง
มันเจ็บนำเนาะ
อืม
เจ็บพี่น้องอ่ะ
มันโมเมนต์สายมันเกิดขายอะฮะ
ลุกดู หันหน้ามา
เจ็บแห้งขนาด จนหัวฟู ฉันเมเธอเราก็ใส่พอเท่าไหร่
ม้ากันดึงโอเฮอมา เย็นหมดอยู่คลิปเธอเห็นอยู่
เป็นอะไร เอายาเสื้อนั่นน่ะ
ใครเลย
ใครในอย่างไร
ถึงเฮิงยังเปลี่ยน สำลีเขาก็จะกันสำลี
มันสำลีอ้ออ้อเราบอก
เนี่ยเอาออกเลยสำลีเลย
ยังอ้อเด้อ
วีนี่ไปโทนทันทีเลยบอก
เหมือนแม่มาต่อย ปวดฟันตอนนั้น
ตัวก็ใส่ศูนย์ได้กัน
<laughs> จนไม่ เป็นการทำงานนะครับพี่น้องผมพาไป
อืม ถอนอย่างเดียวเนาะหาเนาะ
ถอนนะครับ
เบิ่งเบิ่งหามันโบมตัวเลือก มันโบมคือเดียวนี่บ่
อ่า ผมบอกจะหอดเรื่องนี้
มันก็เจ็บไปเบิดแล้วเนาะ
อืมมันก็เจ็บไปเบิดแล้วจะเจ็บเล่มลือเจ็บเหี่ยวน่ะ
อืม <laughs>
เจ็บกูเล่ม มันไม่ได้เจ็บเท่าเล่มเดียวได้
ได้เจอเมกับเจอโฟคักขนาดนี้
อืม เจ็บกูอัน เจ็บเบิดแผงเลยนะ ชูนตัวเลือกก็เจ็บ
เมมันก็เจ็บแฮวพ่อมันก็เจ็บแฮว ได้เจอพอมันเมมันคักขนาด
ชูนตัวเลือกก็เจ็บเหี่ยวน่ะ
ข้างก็เจ็บ
อืม
อืม
เจ็บไปเบิดเจ็บพ้นหู
เจ็บมาคมะไปเลย
เออ
ติดอีอยู่บ่พอแล้วบ่
บอกว่า
อีจักสิบนาทียังเปลี่ยนสำลีเอาเนาะ
เออ
ยาพอเดียว
จักเขาว่าอยากแก้เจ็บเหี่ยวซื้อโลดผงชูรสก็ซื้อ
<laughs> ใส่ถึงผงชูรส
อ่า
สามวันนี้แล้วเนาะที่ปวด
เอายาหายาบ่นเอามาซื้อเนาะ
<laughs>
เอาสำลีไปจุ่มเลยหยัดหยัดหยัดเอา
โอ้ โหก็เรียบร้อยแต่เนาะ คนน่ะ
มาหำ
แมงตายบนคนตาย
อ่า
<laughs> แม่งก็ตายคนก็ตาย
เนี่ย มาจาก
<laughs> มันเป็นอะไรมันเย็นจอยๆอยู่บ่
เออ
กลับมาจากโรงเรียนนะครับพี่น้อง <laughs> เสื้อผ้าไม่เปลี่ยนเลย นะครับ
นอนน้ำแม่บ่นี่นี่นอนน้ำแม่บ่
แต่เอาหมดคือมันเลยบอกนะ มันมีหายนะบอก
<laughs> เออละหายว่ายูเตอร์พี่บอกคอนเวิร์ตพี่หลายแฮะ
นอนนอนกับพ่อกับแม่บอกวันนี้
คืนก็ได้น้ำลายนะ ยังมีชมทีมจ้ะ
อืม เจ๊ ยันนอนไม่รับกาวให้แม่เอายาเสื้อเฮอะ วันนี้น้องไอเดียเข้าไปนอนด้วยนะครับ
ดิเอาที่เบอร์มันอ่ะเนี่ย
ส่วนทางนี้นะครับบ่าวปุ้ยเนาะ กำลัง ทำกับข้าวนะครับ วันนี้ อะไรนะ
ไอ้เนี่ยอะไร
เอ่อ
อ่อมปลาไหล
เอาแนบน้อยเด้อเฮ้ย เอานี้เนาะ
ออมเป็ด
ออมปลาไหล
ใช่ชัว เย็นจอยๆบ่
<laughs> ตรงนี้ก็
พอ
ผักเขาเรียกว่าผักมะระ
เออมันก็เจ็บพอมันเจ็บนั่นแหล้ว
บ้านภาษาบ้านๆผักสไล
มันก็เจ็บข้างนี้เบิดมันเจ็บ มาที่เรา
กินแล้วก็สไลด์
เออกินแล้วสไลด์นะ อ้าว
สไลด์อะไรมันขม
ก็เพิ่งลงมาจาก
แกงใส่
การกรีดยางนะครับพี่น้อง
ป้าเรียบร้อย
มีคือเราประตูเย็น
ฟ้าก็ดังตึงตั้งตึงตั้งนะครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ต้องด่าเทวดาเด้อ <laughs> เดี๋ยวเทวดาจะเครียดนะเทวดาจะมา อืม
เทวดาผู้หญิงผู้หญิงกระเทย
เทวดากระเทยเหรอ
เออ
เออ
กับกระเทวดากระเทยไม่กินปลาร้า หาซื้อแต่ของเซเว่น
<laughs> เออ
เทวดาไม่ทานข้าว
ถ้ามันตกไม่ต้องไปด่าเพราะว่าช่วงนี้เราดำนา
เทวดาเข้าเซเว่นบ่อย
<laughs> อืม
เลยไม่รู้ว่าข้าวเป็นยังไง
นี่ครับพี่น้องผักสดๆนะครับ อ่าอ่อมปลาไหล นะครับพี่น้องเอ๋ย
ต้องใส่ของมะละ
วันนี้อาหารแซ่บแล้วนะครับพี่น้องทุกท่าน
เจ็บแหงแต่
ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะครับไม่ได้ทำคลิปนะครับพี่น้องเนาะพวกเราดำนาก็เสร็จประมาณเที่ยง
จ้าก็ตื่นแล้วนี่ตื่นมาก็ไม่ได้เห็นคือดี มีหมอน
นะครับ นะก็มาทานข้าวแล้วก็
คือก็มี
<laughs> นอนที่เปลเนาะหลับเฉยเลยนะครับ เอฟ ซี นะ จนแม่ยายถามว่า จะดำอีกไหม
เวลาพักผ่อน
<laughs> เออ
เห็นไหมเฮียเราไปอาบน้ำเลย
นี่ เป็นอะไรลูก
ไปเหนือ
ฮะ
เย็น
มันเย็น
เย็นจอยห้าคิ้ว
อ่ะ
มันอยู่ใส่ยาสีฟันโคกี้
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
คอเกตทำมันคือเจ้าแล้วนะ